ฟุด ฟิด ฟอ ไฟ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันกับรายการ ฟุด ฟิด ฟอ ไฟ ค่ะ ยังมีอีกกลุ่มคำกลุ่มหนึ่ง ที่สะกดใกล้เคียงกัน และยังออกเสียงใกล้เคียงกันอีกด้วยคำแรก rice rice คำนี้นะ งอลิ้น แล้วก็แตะไปกลางเพดานด้านบนนะคะ rice r r rice คำนี้เนี่ยระวังค่ะ ลงท้ายเสียงมันใกล้ๆกับ lice ที่แปลว่าเหานะ I eat lice ฉันกินเหาก็จะแหละนิดหนึ่ง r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 ice งอลิ้นเข้าไป rice แปลว่าข้าว R กับ L จะออกเสียงแตกต่างกันนะคะ ลองไปฝึกดูค่ะ คำต่อมานะคะจะเป็นคำว่า ripe เหมือนเดิมนะ งอลิ้น แตะที่กลางเพดานของปาก ripe แปลว่าผลไม้ที่สุกแล้วค่ะ R I P E ripe คำต่อมา ride ride ที่แปลว่าการขี่นะคะ และอีกคำหนึ่ง rise rise แปลว่าการที่เราจะขึ้นไปหรือว่าจะยืนขึ้น please rise ยืนขึ้นด้วยนะคะ หรือว่าปรากฏตัว แต่ก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งนะคะที่ออกเสียงเหมือนกันเลยละค่ะ ก็คือ rite ก็คือพวกพิธีกรรมต่างๆ คำต่อมา right R I G H T right ที่แปลว่าด้านขวา อีกคำหนึ่ง write ที่แปลว่าการเขียนค่ะ write คำว่า Wright เป็นชื่อคนก็ได้ ส่วนใหญ่จะเป็นนามสกุลนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นช่างก่อสร้างก็ได้ค่ะ Wright แต่ออกเสียงใกล้เคียงกัน สังเกตคือ สี่ คำนี้นะคะ มีตัว T เป็นตัวสะกดค่ะ จึงออกเสียงเหมือนกัน ส่วนตัว E ค่ะ ไม่ออกเสียงนะคะ คำที่มี W R เป็นอักษรนำจะออกเสียง R ตัวเดียวค่ะ ส่วน W ไม่ต้องออกเสียงค่ะ เรามาทบทวนกันดีกว่า rice ข้าว ripe ผลไม้ที่สุกแล้ว ride ขี่ rise การขึ้นหรือว่าการปรากฏ สี่คำนี้จะออกเสียงต่างกันค่ะ และสี่คำเหล่านี้จะออกเสียงเหมือนกัน ซึ่งก็คือ rite พิธีกรรม right ถูกต้อง write เขียน wright ช่างก่อสร้าง วันนี้ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ True Visions Group พร้อมกับ ซี ที Bright Holdings สวัสดีค่ะ สนับสนุนโดย
ฟุด ฟิด ฟอ ไฟ